ความพร้อมของร่างกายด้วยนะคะ เราก็หา ท่าที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ อย่าเอาหนักจนเกินไป แล้วก็อย่านั่งนานจนเกินไป อย่าเครียด หาเรื่องผ่อนคลาย หาเพลงมาฟังก็จะช่วยได้ค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปค่ะ ใกล้จะครบแล้ว จ้า อาการคนนอนไม่หลับค่ะ ก็จะประมาณนี้ มาเดินผ่อนคลาย ดู ความพร้อมของร่างกายด้วยนะคะ เราก็หา ท่าที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ อย่าเอาหนักจนเกินไป อย่าเพิ่งเวียนหัวนะ โอเค ครบตามเวลาที่กำหนดแล้วค่ะ อย่าลืมทำบ่อยๆนะคะ แล้วก็มาโยก แขน มาย่อ แล้วยืน 3 เซตค่ะ ตอนค่ำๆแบบนี้นะคะ ตรงอากาศบริสุทธิ์มืดหน่อยนะคะ นอนไม่หลับ ก็เลยพามาขยับร่างกาย แล้วก็อย่านั่งนานจนเกินไป อย่าเครียด หาเรื่องผ่อนคลาย หาเพลงมาฟังก็จะช่วยได้ค่ะ ไปแล้วค่ะ จ้า อาการคนนอนไม่หลับค่ะ ก็จะประมาณนี้ มาเดินผ่อนคลาย แต่อาจจะมืดไปหน่อยอ่ะ ไม่เป็นนะคะ แล้วก็มาโยก แขน มาย่อ แล้วยืน จ้า อาการคนนอนไม่หลับค่ะ ก็จะประมาณนี้ มาเดินผ่อนคลาย ก็จะพอดีกับ มีใครเป็นบ้างไหมคะ นอนไม่หลับ ของใจจะแก้โดยการ ก็จะได้อากาศที่สดชื่นด้วย แล้วก็อย่านั่งนานจนเกินไป อย่าเครียด หาเรื่องผ่อนคลาย หาเพลงมาฟังก็จะช่วยได้ค่ะ ไปแล้วค่ะ ตรงอากาศบริสุทธิ์มืดหน่อยนะคะ นอนไม่หลับ ก็เลยพามาขยับร่างกาย แต่อาจจะมืดไปหน่อยอ่ะ ไม่เป็น มีใครเป็นบ้างไหมคะ นอนไม่หลับ ของใจจะแก้โดยการ 3 เซตนะคะ เพื่อให้เรา ร่างกายเราผ่อนคลาย 3 เซตค่ะ ตอนค่ำๆแบบนี้นะคะ 3 เซตนะคะ เพื่อให้เรา ร่างกายเราผ่อนคลาย จ้า อาการคนนอนไม่หลับค่ะ ก็จะประมาณนี้มาเดินผ่อนคลาย ร่างกายทำไม่ได้นะคะ ของใจก็ ย่อสัก10 ครั้ง แกว่งแขน10ทำ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะ โอเค ครบตามเวลาที่กำหนดแล้วค่ะ อย่าลืมทำบ่อยๆนะคะ ก็จะได้อากาศที่สดชื่นด้วย แต่อาจจะมืดไปหน่อยอ่ะ ไม่ดู ความพร้อมของร่างกายด้วยนะคะ เราก็หา ท่าที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ อย่าเอาหนักจนเกินไปจน ไปค่ะ ใกล้จะครบแล้ว มีใครเป็นบ้างไหมคะ นอนไม่หลับ ของใจจะแก้โดยการ แล้วก็อย่านั่งนานจนเกินไป อย่าเครียด หาเรื่องผ่อนคลาย หาเพลงมาฟังก็จะช่วยได้ค่ะ ไปแล้วค่ะ ตรงอากาศบริสุทธิ์มืดหน่อยนะคะ นอนไม่หลับ ก็เลยพามาขยับร่างกาย ร่างกายทำไม่ได้นะคะ ของใจก็ ย่อสัก10 ครั้ง แกว่งแขน10ทำ ไปค่ะ ใกล้จะครบแล้ว หนึ่งนะคะ แล้วก็มาโยก แขน มาย่อแล้วยืน ก็จะได้อากาศที่สดชื่นด้วย เพื่อให้ร่างกายผ่อนคลายค่ะ ใครมีวิธีไหนก็จัดไปเลยนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราได้รีแลกซ์บ้าง บางคนอาจจะเครียดก็จะได้อากาศที่สดชื่นด้วย แต่อาจจะมืดไปหน่อยอ่ะ เพื่อให้ร่างกายผ่อนคลายค่ะ ใครมีวิธีไหนก็จัดไปเลยนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราได้รีแลกซ์บ้าง บางคนอาจจะเครียดก็จะได้อากาศที่สดชื่นด้วย จ้า อาการคนนอนไม่หลับค่ะ ก็จะประมาณนี้ มาเดินผ่อนคลาย ร่างกายทำไม่ได้นะคะ ของใจก็ ย่อสัก10 ครั้ง แกว่งแขน10ทำแต่อาจจะมืดไปหน่อยอ่ะ ไม่เป็น3 เซตนะคะ เพื่อให้เรา ร่างกายเราผ่อนคลาย ผ่อนคลายตึงเครียด อาจจะนั่งหน้าคอมนานๆ ก็ทำไปสัก 1-2 นาทีนะคะ ดู มีอาการเหมือนใจไหมคะ นอนไม่หลับร่างกายอาจจะ ตึงเครียดไปนิดนึง แต่อาจจะมืดไปหน่อยอ่ะ ไม่เป็น ก็จะพอดีกับร่างกายทำไม่ได้นะคะ ของใจก็ ย่อสัก10 ครั้ง แกว่งแขน10ทำนิดนึงเนาะ แกว่งแขนค่ะ ก็จะพอดีกับ ผ่อนคลายตึงเครียด อาจจะนั่งหน้าคอมนานๆ ก็ทำไปสัก 1-2 นาทีนะคะ ดูแต่อาจจะมืดไปหน่อยอ่ะ ไม่เป็นไรแล้วก็อย่านั่งนานจนเกินไป อย่าเครียด หาเรื่องผ่อนคลาย หาเพลงมาฟังก็จะช่วยได้ค่ะ ไปแล้วค่ะ ผ่อนคลายตึงเครียด อาจจะนั่งหน้าคอมนานๆ ก็ทำไปสัก 1-2 นาทีนะคะ ดู ความพร้อมของร่างกายด้วยนะคะ เราก็หา ท่าที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ อย่าเอาหนักจนเกินไป อย่าเพิ่งเวียนหัวนะ โอเค ครบตามเวลาที่กำหนดแล้วค่ะ อย่าลืมทำบ่อยๆนะคะ ก็จะได้อากาศที่สดชื่นด้วย 3 เซตค่ะ ตอนค่ำๆแบบนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็มารีแลกซ์ เพื่อให้เขารู้สึกร่างกายทำไม่ได้นะคะ ของใจก็ ย่อสัก10 ครั้ง แกว่งแขน10ทำ พอดีเราได้ยืด